สำหรับคลิปนี้เนาะจะเป็นเทคนิคการเทรดคริปโตเนาะบวกกับเนื้อหาที่ been, นะว่าเป็นหลักแสนนะทุกคนเนาะที่จะเฮ็ดให้คุณเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตของทุกคนได้เนีนั่นเองนะทุกคนเนาะอ่าสำหรับในมื่อนี้เนาะน้ำก็จะมาเทรดในส่วนของ BTC ีซีนะทุกคนเนาะในส่วนของอ่าบิตคอยนั่นเองนะทุกคนเนาะซึ่งโดยงบอยู่เก้าร้อยเก้าสิบแปดจุดศูนย์สี่นะทุกคนเนาะอ่าเนาะถ้าหากว่าเราอยากจะเฮ็ดในชีนาะเปลี่ยนเราจะต้องเหตนอะไรนะทุกคนเนาะอ่าฉะนั้นเนาะอันนี้เป็นงบของน้ำเด้อนะทุกคนเนาะ อก้อนอื่นเนาะเขาต้องมาประเมินก่อนว่าเขาอัตราสนินะเขาเท่าไหร่เนาะคืออัตราสนินะของนําเนาะอ่าน้ำจะจงเงินให้ได้ประมาณอยู่อ่าเอินว่าสี่ตาเนาะสี่ตาสามตาสามสี่ห้าตาสี่ตาห้าต,า,ต,า,ตาเนี่ยสี่ตาสี่ห้าออเดอร์นั่นเนองนะทุกคนอ่ะอันซับเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวนําจะมาเบิ่งว่าจุดเข้าออเดอร์เอนาะเดี๋ยวเอาเครื่องมือการแต้มมานําเนาะอ่าเพราะว่าคลิปเมื่อกี้ไม่ได้แต้มเนาะแต่ว่าคลิปนี้เพื่อหลายคนอยากจะเห็นนะว่า โอเคอาจารย์เขาออเดอร์แบบใหญเนาะในจุดที่ว่าใดเขาทีพีมันเนาะทุกคนเนาะอาคิปนี้จะเป็นเนื้อโน้มตลาดลกับจิตวิทยาเนาะเอิรนว่าเนื้อหาการเทรดเนี่ยหลักแสนแน่นอนนะทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวจะมาเบิ่งกนะทุกคนเนาะซึ่งว่าออเดอร์นี้เนาะนำสิไปไปหนึ่งร้อยเนาะทุกคนเนาะอ่ะไปหนึ่งร้อยได้ทุกคนเด้อโอเคนะทุกคนเนาะอ่ะออเดอร์นี้นะทุกคนเนาะจัดไปเป็นออเดอร์บายอีกหนึ่งหอบแล้วทุกคนเนาะ เ yup. ดียいい๋ยวเขาจะมาเบิงเราว่าถ้าหักจุดเนี้เนาะมันเข้าเนาะทุกคนเนาะโอเคอ่ะขายดีกว่านะทุกคนเนาะอ่ะขายแด้ทุกคนได้เนาะสาเหตุที่ขายเนาะทุกคนเนาะสาเหตุที่ว่าขายเนาะอ่ะเขามาเบิงจุดนี้เลยเนาะทุกคนเนาะสาเหตุที่ขายเนาะมันคือมาต่ําโซนตัวนี้เนาะ้วก็ต่าจุดที่ว่าอันนี้เอิ้นว่าใหญ่เลยแหละเนาะทุกคนเนาะจึงเฮ็ดให้ขายนั่นเองเนาะทุกคนเนาะออเดอร์นี้เนาะหลายคนที่บอกเข้าใจเนาะอ่ะออเดอร์นี้นะเพราะว่า ถ้ามาเปลี่ยนเครื่องขายมันต่ำเนาะมันต่ำที่นี่อยู่เนาะโอกาสที่มันจะขึ้นค่อนข้างว่ายากนะทุกคนเนาะอ่ะสั้นออเดอร์นี้นําจึงขายนะทุกคนเนาะอ่ะอันนี้จึงว่าเป็นที่ว่าหลายคนยังบ่ทันเข้าใจเนาะอันนี้เนาะจุดที่ว่าจะทําให้สวิตเราเปลียนนั่นเองนะทุกคนเนาะอ่ะเนาะวิธีการวันนี้เนาะวันนี้เนาะวิธีการเด้อเนาะทีนี้เนาะนาจะเอาต้นทุนของนําเข้าไว้เลยนะทุกคนเนาะนาจะเอาต้นทุนของนําเข้าไว้เลยเนาะอ่าต้นทุนของนํานี้ทอาได้เนาะ ่าเดี๋ยวทราบกันอ่าเอาข้อนึงพันเนาะอ่าข้อนึงพันได้เพราะว่าอาการเทิดเนาะน้ำจะเซฟต้นทุนเนาะอ่าเนาะจะเซฟต้นทุนเนาะเอาจงไว้แต่กําไรนั่นเองนะทุกคนเนาะอ่าเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันนะทุกคนเนาะอันนี้จะเป็นเงินกําไรร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะจะเหตุให้ประสิทธิภาพการเทรดของนักเทรดเขาเนี่ยมีสติเนาะถ้าหากเบิร์ตเก้าสิบสามเหรียญเนี่ยน้ำก็จะหยุดนะทุกคนน้ำเซฟว่าเก้าสิบสามเหรียญนี่เขาจะมาแบ่งอีกเนาะมาแบ่งอีกให้ได้อยูห้าเอาเดิมนทุกคนเนาะ อ่าเนาะนับเจริญอ่านับเจริญสิบห้าเนาะสิบห้าสามสิบเนาะสิบห้าสามสิบแล้วก็เจ็ดสิบเนาะอ่าหกสิบเนาะอ่าสิบห้าเนี่ยเนาะอ่าซึ่งว่านับเจริญสิบห้าสามสิบแล้วก็อ่าหกสิบเนาะทุกคนเนาะให้เอาง่ายๆแต่ให้ยูดูสั่ออเดอร์นั่นเองเนาะทุกคนเนาะหลังจากเขาฝึกฝนประสบการณ์ทำมาแล้วเนาะทุกคนเนาะอ่าออเดอร์นี้เนาะทุกคนเนาะออเดอร์นี้เนาะ ออเดอร์นี้เนี่ยเขาจะมาเบิ่งกันเราทุกคนเนาะปัจจุบันนี้ตลาดลุดโซนเนาะทุกคนเนาะลุดโซนขึ้นไปเรื่อยๆนะทุกคนเนาะอ่ะไม้นี้เนาะไม้นี้เนาะอ่ะมีการรีเจ็คขึ้นมาเนาะโอเคนำขายของหนึ่งเนาะทุกคนเะนาะอ่ะนำขายเด้ออ่ะหลายคนกสิถามว่อาอ่ะเป็นอย่างคือขายเนาะเป็นอย่างคือขายสังเกตเนาะสังเกตตลาดแนวโน้มตลาดเด้อคือว่าขึ้นสูงหลายแล้วแนเนาะขึ้นสูงหลายเนาะขึ้นสูงหลายเนาะขึ้นสูงหลายเนาะออเดอร์นี้เนาะอ่าขึ้นสูงหลายเนาะ อาอเดอร์นี้ถือวาบบมีจุดที่ว่าเป็นเนวครับแนวต้านเนาะเดอร์นี้มีความเสี่ยงหลายเด้อทุกคนเด้อเนาะเดอร์นี้มีความเสี่ยงหลายเนาะอ่าสังเกตเห็นบ่สิ่งที่อ่าตัวนี้เนาะก็คือในจุดที่ตัวนี้เนาะทุกคนเนาะอ่าในจุดที่ว่าเป็น d o จิเนาะ d o จิที่ว่าสามารถบ่งบอกถึงการกับตัวของราคานั่นเองเนาะทุกคนเนาะอ๋อเดอร์นี้จึงว่าจัดไปเนาะทุกคนเนาะสำหรับเดอร์ต่อไปเนาะทุกคนเนาะอ๋อเดอร์ต่อไปเนาะ ติดไปหนะทุกคนเนาะเจ็ดยุดอ่าไปสิบสองอีกหนะทุกคนเนาะสิบสองอีกหนะทุกคนเนาะอ่ะออเดอร์นี้เนาะอ่าปัจจุบันนี้ตลาดกลับเป็นโซนที่ว่าอันนั้นหลายหนทุกคนเนาะโอเคขายเนาะทุกคนเนาะน้ำสิตามขายเด้ทุกคนได้เนาะออเดอร์นี้น้ำสิตามขายเนาะอ่ะสิตามขายเนาะสิตามขายเนาะไม่นี่นบ่มั่นใจปในันใดเนาะเนื่องจากอาการขายนี่นะมีการที่ว่า เอิอว่ามีการที่ว่ามีการพักดันเนาะมีการพักดันเนาะเดี๋ยวจะเบิกเบิงกันนะว่าสามาถทีมโบมั่นใจเนาะก็คือออเดอร์นี้เนาะออเดอร์นี้มันมันมันอยู่ในโซนที่ว่าตัวนี้เนาะเนาะอ่ะวินเนาะทุกคนเนาะอ่ะวินอยู่เนาะทุกคนเนาะอ่ะเนาะอ่ะแต่ก็บ่กปืนยเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเทามาเบิรงอีกเนาะทุกคนเนาะเทามาเบิรงอีกในออเดอร์ต่อไปหนอทุกคนเนาะอ่าสำหรับออเดอร์นี้เนาะทุกคนเนาะอ่าสำหรับออเดอร์นี้เด้อนำไปหนึ่งร้อยเลยเนาะทุกคนเนาะอ่าโอเคขายออเดอร์นี้เนาะมันจะขายเลยเนาะออเดอร์นี้เนาะมั่นใจแฮงเนาะทุกคนเนาะออเดอร์นี้เนาะนำมั่นใจแฮงเนาะออเดอร์นี้เพราะว่ามันต่ำโซนตัวนี้เนาะทุกคนเนาะมันต่ำโซนตัวนี้เนาะอ่าต่ำโซนตัวนี้เนาะอยู่ในโซนตัวนี้เนาะอ่าอยู่ในโซนตัวนี้เนาะเฮ็ดให้ ขายนั่นเองับทุกคนเนาะเห็นให้ขายนะทุกคนเนาะอ่าอันนี้เนาะสังเกตเนาะสังเกตตัวนี้เนาะโซนจุดที่ว่ามันเคยขึ้นในอดีตนะทุกคนเนาะโซนที่ว่ามันเคยขึ้นในอดีตเนาะตัวนี้นั่นเองับทุกคนเนาะน้ำก็เลยเลือกขายเนาะซึ่งว่ามันจะมีการลินกรอบไซเวย์ในประมาณนี้นะทุกคนเนาะอ่าหรืออาจจะมีการที่ว่าขึ้นไปต่ออีกเนาะขึ้นไปต่ออีกแบบนี้อ่าไปเรื่อยๆก็เป็นไปได้นะทุกคนเนาะอันนี้ก็ เอิ้นว่าตลาดเนาะมันบมีอย่างแน่นอนนะทุกคนเนาะอ่าสังเกตเห็นบอกแสงว่ามันมีการพักดันทะลุขึ้นเนาะมีการพักดันทะลุขึ้นนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ้งเอาเดินนี่กันเาทุกคนเนาะไปสามสิบเลยเนาะน้ำจะเทดแบบเอื้อนว่าเอากำไรขึ้นไปเลย่อยเนาะแต่ว่าค่นเสียน้ำจะหยุดเนาะโอเคาบอีกเนาะใบอีกนะทุกคนเนาะค่นเสียน้ำจะหยุดนะทุกคนเนาะน้ำจะไปสามสิบแล้วก็จะไปสิบห้านะแล้วก็จะไปเท่าแบบ น้อยน้อยน้อยลงไปนะทุกคนเนาะคันเสียน้ำสียิ๊ดเด้อทุกคนเนาะอ่าคันเสียน้ำสีอิ๊ดเลยเนาะทุกคนเนาะอ่าคันเสียสีิดเนาะคันเสียไม่นี่ก็หยุดเลยเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าหนึ่งเนาะการเชรดเนาะถ้าหากเขาเสียแล้วเขาหยุดเาขาจะมีกําไรเนาะแต่ถ้าหากเขาเสียแล้วเขาบูงหยุดเนาะอันนั้นเนาะจะเห็นแฮวขาดทุนแล้วก็เกเงินไปตามเลยเลยเนาะอ่าอ่ามันเสียกับบุปีงาเนาะทุกคนเนาะอ่ะมันเสียกับน้ำกระยุดเนาะทุกคนเนาะอ่ะมันเสียกระยุดเนาะทุกคนเนาะ อ่ะอันนี้เป็นอ่าสำรับเนาะอันนี้เป็นกําไรล้วนๆของน้ำเราก็คือร้อยเก้สิบหกเหรียญนั่นเองเนาะทุกคนเนาะสำรับน้ำน้ำมองว่าอ่าสำรับหลายคนอาจจะคิดว่าพวหลายเนาะแต่สําหรับน้ำเนาะเป็นเงินที่หลายเนาะสุน้ำเรอามาคูณเนาะในบ้านเฮาเป็นเลือดกีบเลยอย่างน้ำตรงซื้อประมาณหลายนะทุกคนเนาะอ่าสำรับทุกคนคิดเห็นแนวใดเนาะกําไรร้อยก้สิบหกนี้เนาะอ่างบหนึ่งพันเหรียญนี้เฮากำไรหนึ่งร้อยก้สิบหกทุกคนคิดว่าเป็นจยงไรไหลายหรือว่าน้อยเนาะทุกคนเนาะยกตัวอย่างนะฮะเนาะอันนี้เป็นวิธีการที่นนนนาาาาเเเเฮ็็็ดะปปกกรรคคววบุมที่่ เป็นเทคนิคนึงเนาะที่ว่าค้าหาเขาด้หู้แล้วเนี่ยจะเห็นเฮาชีวิตเฮาเนี่ยมีกําไรเนาะหู้แนวครับแนวจุดเข้าจุดออกเนาะถือมาโอกาสเสี่ยงกับเมีบ้างแลทุกคนเนาะอาจจะเห็นเฮามีกําไรนั่นเองแลทุกคนเนาะอ่าแล้วเป็นทามาเป็นอย่างน้าถึงจะเอาต้นทุนเข้าไปเพราะว่าหนึ่งเนาะถ้าเห็นต้นทุนหลายๆเนี่ยความแนวคิดเฮาจะมีกับความประมาทเนาะความประมาทมันจะเกิดขึ้นกับเฮาและเฮาเห็นเฮาเทรดแบบบร็อกมัดระวังเห็นเฮาคิดว่าเออมีเงินไหลเนาะบริษัไม่ทีนึ่งกับ ต้องไปชนะออเดอร์ที่สองบอสชนะออเดอร์ที่2ก็ต้องไปชนะออเดอร์ที่สามเนาะสร้างสิ่งเหล่านี้แหละเฮตุให้เฮาเนี่ยอ่ามีความประมาทและการเกินพอตแตกหรือว่าเรืออ่าเอิ้นว่าพอตที่แตกไปเลยเนาะสารนำเองเนาะนำมั่วนำเป็นคนมีความประมาทเนาะนำจึงหาวิธีนี้เป็นการหลีกเลี่ยงเนาะซึ่งวันมื่อนี้เนาะนำใช้เทคนิคของการเบิ่งเทียนเนาะแนว่ยครับชุดกับโตจุดพักโตเนาะจุดอเนี่ยฮับแนวต้านผ่านเทียนเนาะนำอยากจะให้คลิปของนำเนี่ย บึงหลายๆมุมมองให้เทรดเดอร์ทุกคนเนี่ยได้เอาไปับใจเนาะวิธีการเทรดเนาะยกตัวอย่างสังเกตบอกถ้าหากนี่เขาเขากับหุ้ว่าอันนี้คือขาหนึ่งเนาะอันนี้ก็จะเป็นอีกคาหนึ่งแบบนี้เนาะแล้วก็ยูน่กระซิมีขาหนึ่งหนึ่งสิบาทแล้วก็ยูน่กระซิมีอีกขาหนึ่งแบบนี้เนาะให้ไอ้น้องเขานี่ได้เข้าใจถึงว่าวิธีการต่างๆเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะเนื้อหาทุกๆการลงทุนมันมีความเสี่ยงเนาะศึกษาให้ดีก่อนการลงทุนเนาะทุกคนเนาะสำหรับใครที่ว่า เอิ้นว่าอยากจะปรึกษาเนาะเรื่องคริปโตเรื่องกันเทรดเนาะทุกคนเนาะปัจจุบันนี้การนำการความเป็นคนหนึ่งที่ว่าให้คำปรึกษาฟรีเนาะส่วนคอสนะของน้ำยังม,มีมูลค่าสามหมื่นกว่าคือเก่าเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้ยังจะว่ายุ่งอีหลีเนาะทุกคนนะมีหลายอย่างให้เห็ดเนานะก็เลยว่าไปมาไปมาก็ย่างว่าบม่มีอ่าแต่ไผ่ที่ว่าอยากเรียนแท้ๆเนาะอ่าเก็บเงินละกันตั้งใจไวนะ้เนาะน้ำจะเปิดสอนเนาะให้ทุกคนเป็นนักเทรดที่ประสบผลสำเร็จแนนะ่ล่วเนาะทุกคนเนะานนะฉะนั้นเนาะอาฝากเนาะฝากเนะานะทุกคนเนาะอาเส้นเคยเนาะ ภายที่เบิงแล้วเนาะกดแชร์ให้แน่เนาะกดคอมเมนต์ให้แน่เนาะมีอย่างกา็อยากให้แคดคลิปแบบใดก็คอมเมนต์ให้แน่เนาะแล้วก็ฝากติดตามเนาะคือน้ำบอกแหละเนาะสถิติหลังบ้านของยูทูบบอกว่า60%เนาะเบิงแล้วยังบ่ได้กดติดตามเนาะฉะนั้นเนาะขอเชิญชวนให้กดติดตามองด2ยูทูบแล้วก็ทิกต็อกดีแค่น้ำโน,น่นึงของน้ำแน่เนาะและ้วก็คอมเมนต์น้ำกันกดใจให้กดแชร์ให้กันเนาะแชร์ให้เพื่อนๆเนาะได้เข้ามาเห็นห้น้ำกันนะทุกคนเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะ อาฝากกันไปทั้มนี้ได้อทุกคนเด้อเนาะแล้วติดตามในคลิปต่อไปเนาะคลิปน้ำจะลงทุกวันเด้อทั้งไผทีเห็นคลิปก่อนเนี่ยเด้อจะมาเห็นคลิปนี้เนาะติดตามเลยเนาะน้ำจะลงตอนเซาเนาะประมาณห้าโมงหกโมงหกโมงเช้านะคลิปจะปล่อยออกบางคนเอ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะฝากกันไปเท่านี้เด้อทุกคนเด้อ